เป็นได เป็นได แน่นอน แน่นอน ใส่เบ็ดยามเว็นครับ เอ๊ะ หลังนี่ได้ยินเสียงตามๆ ถืกแล้วบ่วะ อุ้ย ถืกแล้วครับพี่น้อง โอ้โห อุ้ย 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 อย่าหลุดเด้อครับ อย่าหลุดเด้อ อย่าหลุดเด้อครับ อย่าหลุดเด้อครับ โอ้โห โห เฮ้ เสร็จโก โอ้โห อุ้ย ลงตะกี้เนี่ย <laughs> ได้แล้ว ไอ้ช่อนใหญ่ ช่อนนาครับ เหยื่อไส้เดือน เสร็จไปหนึ่งราย โอ้ เกือบหลุดว่ะ กินนิดเดียวหนึ่ง โอ้ย อ้าว ลงไว้หนึ่งหลัง มองนี่ มันมานเด้อครับ มันมานเด้อ มองนี่ หมานคักมื้อนี่ โอ้ย เอาไปเก็บ เอาไปเก็บ หมานคักมื้อนี่ เดี๋ยวมันสิหลุด ใส่ไปกระสัง กระสัง กระสังของเรา อู้ ปลาช่อนนาครับ ปลาธรรมชาติของแท้ แน่นอน เอ้า พ้อหม่องงามๆ ทำเลสวยๆ ก็ลงเบ็ดไป อึบ อึบ เบิ่งดูหม่องนี่ แจ๋วบ่ อุ๊ย ทำเลสวย ทำเลสวยหม่องนี่ แจ๋ว อ่ะ รอลุ้นต่อไป เอ้า ใส่ตะกี้เนี่ย เพิ่งหันหลังให้ดึงแล้วครับ ดึงแล้ว ถืกบ่น้อ สายตึงๆ เลยถืกบ่น้อ พี่น้อง เบิ่งด้วย ใส่ตะกี้เนี่ย โอ้โห ดึงแล้ว ดึงแล้ว อุ้ย ใช่เลย ใช่เลย ปลาอะไรวะ โอ้โห หมานครับพี่น้อง โอ้โห ปลาเข็งใหญ่ครับพี่น้อง ปาโถ คือใหญ่คักแท้ กินไวครับ วางตะกี้เนี่ย วางหันหลังให้กลับมาถืกละ ไป หมานหมานครับมื้อนี้ เอามาเบิ่งเบ็ดอีกหลัง อุ้ย สายลากอีกแล้วครับ มีสายลากอีกแล้ว เบิ่งดู อู้ สายตึงๆ นี่มีบ่ มีบ่ อุ้ย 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 แน่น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  ปลาอะไรวะ โอ้โห ติดแน่นเลยตอนนี้ ปลาอะไรเนาะทีนี้ เอ้ย หลุดหรือเปล่าวะ ติดแน่นเลยวะ ดูดิ นี่วะ อ๋อ มาเบิ่งหลังนี่เห็นดึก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 อยู่ ติดบ่เนาะ เอ้า คันเบ็ดยึกยักยึกยักอ่ะ ถืกบ่ ถืกบ่ เอ้า คันเบ็ดกระเดื่องอยู่ แม่นแล้ว แม่นแล้ว อุ้ย ไม่พลาด ไม่พลาด แต่คันเบ็ดกระเดื่องแน่นี่ไม่พลาด อ้าว เบิ่งด้วย อุ้ย โอ้โห หุย โอ้โห ปลาอะไรวะ ทำไมดำเมี่ยมอย่างนี้วะ เฮ้ย ปลาอะไรวะ ทำไมดำจังวะ โอ้ ปลาดึกดำบรรพ์เหรอเนี่ย เอ้ย ติดอีกแล้วหลังโน้น โอ้โห สั่นไหวเลย ดึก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  ปลาอะไรวะ ตัวเขียวเลย อ่ะ ไปก่อน ไปก่อน หลังโน้นติดแล้วดังโพะเลย เสียงดังโพะเลย เห็นเปล่า เห็นเปล่า น้ำกระเพื่อมกระเพื่อมไปหลังโน้น เอา ต่อหลังโน้นดีกว่า โพะเลย แสดงว่าติดแล้ว อุ้ย อุ้ย ติดแล้ว โอ้โหย โอ้โห หลังนี้ไม่พลาด โอ้โหย เอาละเว้ย ปลาอะไรวะ โพะ ตัวใหญ่ๆ นะ โอ้โหย ไอช่อน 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 โอ้โหย ได้อีกแล้วครับพี่น้อง ตัวเป้งๆ อีกแล้ว ปลาค่อใหญ่ ว้า หมานครับหมาน อุ้ย โอ้โห เสียงเบาะอะไร บักใหญ่ครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย ดีใจ ดีใจ สุดยอด สุดยอด โอ้ย เหยื่อขี้กระเดือนนี่ได้ผลครับ โอ้ย บ้า บ่ผิดหวังครับพี่น้อง พ่อครัวลูกทุ่งพาจัดให้แล้ว เหยื่อขี้กระเดือน เอา พยายามอีกหลังต่อไป โอ้ย เอา ติดแล้วก็ใส่ไว้อีกครับ หาได้อีกโต เสียงปัวปัวปัว มากินเบ็ดหลังนี้เด้อ หมานหมานครับ เป็นไงครับ ไซส์เป็นโลเลยครับ ไซส์เป็นโลเลย แจ่มแจ่ม เหยื่อขี้กระเดือน หมานครับพี่น้อง มาแล้ว ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ เป็นได เป็นได แน่นอน แน่นอน เหยื่อขี้กระเดือนครับ เหยื่อเป่งๆ เลยคุณ ไซส์เป็นโล